มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ยอดเงินที่ยอมคืนก้อนแรก หลังจนมุม สาวร่ำไห้ยกมือขอโทษ เมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม 2565 จากกรณีนางสาววิราวัลย์ ชวดพงศ์อายุ 40 ปี ชาวตำบลบางหญ้าแพรก อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร ผู้สื่อข่าว บอกว่าได้โอนเงินร่วม 300,000 บาท ผิดบัญชีเข้าไปที่บัญชีของนางสาวนีคำพาย อายุ 44 ปี ชาวบ้านหนองคา ตำบลเสม็ด อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ และต้องลำบากเพราะว่าติดต่อประสานงานกับทางธนาคาร ทั้งใช้วิธีผ่าน call center และไปติดต่อธนาคารสาขา กลับโยนกันไปกันมา สุดท้ายได้แค่รับเรื่องเอาไว้ ไม่มีการอายัดเงินไว้ให้ได้ ต้องวิ่งหาสืบสวนข้อมูลเอง จนสามารถได้เงินกลับคืนมา 160,000 บาท ที่เหลือสาวเจ้าของบัญชีปลายทางบอกว่าหมดแล้ว เหตุการณ์ดังกล่าวประชาชนทั่วไปต่างให้ความสนใจเป็นจำนวนมากนะคะ มีการตั้งข้อสังเกตทั้งคนที่โอนผิดว่าละหลวม คนที่รับโอนที่จงใจจะเอาเงินคนอื่น รวมถึงธนาคารกสิกรที่ไม่ให้ความสนใจลูกค้าค่ะ โดยเฉพาะในโลกโซเชียลที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ และจังหวัดอื่นๆ ต่างออกมารุมประณามนางสาวนี เหมือนเป็นการกดดันให้ออกมารับผิดชอบการกระทำ เนื่องจากหลบหนีซ่อนตัวไม่ให้ใครพบเห็น และไม่ยอมรับผิดชอบ ล่าสุดนะคะ นางสาวนีได้ออกมาเปิดปากทั้งน้ำตากับผู้สื่อข่าวนะคะว่า รู้สึกผิดแล้วก็รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ยอมรับผิดทุกกรณี และได้โทรศัพท์หาเจ้าของเงินเรียบร้อยแล้วค่ะ เบื้องต้นจะเอาทะเบียนรถจักรยานยนต์ที่ลูกสาวเอาเงิน 20,000 ไปปิดมา เอาไปเข้าไฟแนนซ์คืน แล้วก็จะโอนกลับให้เจ้าของทันที ส่วนที่เหลืออีกประมาณ 110,000 บาทเศษ จะขอทำงานผ่อนชำระให้ และอยากจะฝากถึงผู้ที่คิดจะทำแบบนี้ให้เลิกคิด เงินของเขายังไงก็เป็นของเขา ที่ผ่านมาหลังเกิดเรื่องรู้สึกเป็นจำเลยของสังคม ด้านนางสาววิลาวัลย์ ชวดพงษ์เจ้าของเงินที่โอนผิดบอกนะคะว่าวันนี้นางสาวสาวนีได้โทรศัพท์เข้ามาหาบอกว่าขอโทษ และอยากจะขอโอกาสกลับตัว ข้อเสนอดังกล่าวที่จะโอนเงินมา 20,000 แล้วก็ขอโทษตนเองรับขอโทษ แต่ว่าส่วนหนึ่งก็อยากจะให้ได้รับผลที่กระทำไป โดยเฉพาะการพูดแบบขวานผ่าซาก บอกว่าใช้เงินหมดแล้วจะยอมติดคุก ทั้งนี้จะต้องมาเจรจาพูดกันเป็นทางการต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ ตอนนี้ยังไม่ได้เห็นหน้าไม่ได้เห็นแววตากันว่ามีแววตาที่จริงใจในการขอโทษหรือไม่ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ